นี่ค่ะพี่น้องแม่น้องเก้งได้หูหมูมา มาจากร้านรัสเซียค่ะ เป็นหูหมูที่เขา อบอ่าลมควันมาแล้วอะค่ะ ลมควันมาแล้วมีสองชิ้นนะคะ ในหนึ่งแพ็คมีสองชิ้น ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ กี่บาทเนาะ แม่น้องเก่งคือว่าเห็นราคาอยู่นี่พี่น้อง ไม่แน่ใจค่ะว่ากี่บาทน่าจะประมาณ บ่แพงหรอกพี่น้องสามสี่ยูโร แม่น้องเก้งสิเอาไปต้มซะก่อนค่ะพี่น้องสิพาพี่น้องมาเฮ็ดยำหูหมูรมควันว่าซั่นค่ะ สามชิ้นเลยค่ะพี่น้องในแพ็คเมื่อกี้ที่เราเห็น แม่น้องเก้งนึกว่ามีสามมีสองหู ปัดไทยแท้สามค่ะพี่น้องเราก็สิต้ม ต้มบ่โดนหรอกค่ะต้มให้มัน แบบว่าสินุ่มๆจักหน่อยนะเพราะว่าเขาอบสุกมาแล้ว คือเขาลมควันมาแล้วค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาแล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะคะละลายเขา ยำใส่กะละมังเลย มะนาวค่ะ หูหมูค่ะพี่น้อง แม่น้องเก่งสิพายำ สิเป็นจั่งใด ครั้งแรกของการยำหูหมูว่าติ ซิมเบิ่งล่ะพี่น้องมันเป็น กรอบดีเดีย หั่นบางๆค่ะพี่น้อง พี่น้องสิกินเบิดบ่ล่ะกะละมังหนึ่ง เสียงดังเด้อพี่น้องแม่น้องเก่งเปิดหน้าต่าง จังมาเบิ่งพี่น้องสิเป็นจั่งใด บักพริกก็ใส่แล้วเด้พี่น้องขาดหยังบัด ขาดซีมเบิ่งเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเดี๋ยวถามมาเบิ่งจัดจาน